ซอลินอู ประทะเดือดปกรณ์ พีเคแสนชัย มวยไทยยิม ซุปเปอร์ไฟท์ในฝัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการคู่มวยในฝัน ซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอคู่มวยที่แฟนมวยนั้นอยากชมสุดๆสำหรับคู่มวยนั้นๆครับ และสำหรับคู่มวยในฝันวันนี้นั่นก็คือซอลินอู คนเหล็กจากประเทศพม่าครับ กับทางด้านประกรณ์ พีเคแสนชัย มวยไทยยิม ขวัญใจเด็กช่างนั่นเองครับ ก็ถือว่าสำหรับคู่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเท้าความหลังสักหน่อยในอดีตครับ ทั้งคู่นั้นเคยประทะเคยเจอกันมาแล้วนะครับ แต่ซึ่งในครั้งนั้นครับ ทางด้านประกรณ์เองพลาดโดนน็อกเอาท์ไปครับ เนื่องจากศีรษะของทางด้านซอลินอูนั้นกระแทกเข้าไปเต็มๆ เลยทำให้ทางด้านประกรณ์นั้นโดนน็อกไปครับ ก็ถือว่าในการชกกันในครั้งนั้นในครั้งอดีตนั้นเป็นกติกาของมวยพม่าครับ น่าจะชื่อว่าเลดเวยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกติกาที่สุดโหดจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ห้า ยกนั้นเสมอกันไป ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครน็อกก็เท่ากับว่าเสมอกันครับ ซึ่งอารมณ์ก็จะประมาณเหมือนไก่ชนเลยครับ ถ้าเกิดว่าชนกันครบ ห้า ยก หรือตามที่ตกลงกันแล้ว ไม่มีตัวไหนที่ยอมแพ้หรือวิ่งออก ก็ถือว่าบทสรุปก็เสมอหรือจาวกันไปนั่นเองครับ ก็ถือว่าสำหรับคู่นี้ครับ ก็ถือว่ามีอดีตร่วมกันครับ และทางด้านประกรณ์เองขึ้นมาอยู่ในระดับโลกนะตอนนี้กับทางด้านซอลินอู ที่เพิ่งเซ็นสัญญาวันใหญ่ไป แต่ทางด้านประกรณ์นั้นเพิ่งกลับมาชกเป็นไฟแรกของเจ้าตัวในศึกวันลุมพินี ซึ่งก็อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้เคยมี story อดีตกันมาแล้ว แน่นอนครับว่าเป็นคู่มวยที่แฟนมวยนั้น อยากให้เจอกันมากที่สุดอีกคู่หนึ่งสำหรับคู่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประวัติและก็สถิติกันก่อนเลยครับสำหรับคู่นี้เรามาเริ่มฝั่งของทางด้านซอลินอูกันก่อนเลยครับ ประวัติของทางด้านซอลินอูครับซอ Man of Steel ลินอู ส่วนสูงอิงจากเว็บไซต์ ONE Championship หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรจากประเทศเมียนมา ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี มาดูในส่วนประวัติของประกรณ์ครับ ประกรณ์ พีเคแสนชัย มวยไทยยิม จากประเทศไทย ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี จากทีม พีเคแสนชัย มวยไทยยิมครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเรื่องของสถิติทางด้านซอลินอูกันก่อนเลยครับ การเข้ามาชก สาม ไฟต์ในศึก ONE Championship ก็ถือว่าเป็นการปิดเกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเขาคนนี้ครั้งแรกในการชนะ ที เค โอ ยกที่ สาม มาซาโยชิซึฮาชิ ไฟต์ต่อมาครับเป็นการชนะน็อกเอาท์ในยกที่ สอง ฟาบิโอเรอิส และไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับ เป็นการชนะน็อกเอาท์ยกที่ สอง พงศิริ พีเคแสนชัย มวยไทยยิม และก็ถือว่าเป็นการแบกน้ำหนักด้วยครับสำหรับวันนั้นเองครับ มาดูในส่วนสถิติของประกรณ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ เข้ามาชกในศึก ONE Championship เพียงไฟต์เดียวครับ และเป็นการปิดเกมน็อกเอาท์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ เป็นการชนะน็อกเอาท์ในยกที่ หนึ่ง ในเวลา สอง นาที สิบห้า วินาที ราฟฟี่โบอิก ในศึก ONE ลุมพินีที่ หกสิบแปด ศึกใหญ่ที่ผ่านมาครับก็ถือว่าสำหรับทั้งคู่ครับ อายุคู่ขี้สูสีกันครับ ทางด้านซอลินอู สามสิบสอง ปี และทางด้านประกรณ์นั้นปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี และในเรื่องของส่วนสูงที่อิงจากเว็บไซต์นั้น ทางด้านซอลินอู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทางด้านประกรณ์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่าพอวัดพอเหวี่ยงกันเลยครับสำหรับทั้งคู่ครับก็ถือว่าสำหรับคู่นี้ครับ แฟนมวยอยากดูเป็นอย่างมากนะ ดูจากคอมเมนต์ดูจากยอดกดไลค์ครับ ถือว่าอยากให้รีแมตช์กันระดับโลกเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ เดี๋ยวอย่างไรก็ดีครับสำหรับถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆครับ ซึ่งณตอนนี้ครับอะไรที่ไม่แน่นอนมันคือความแน่นอนของศึก ONE Championship ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นความนิยมของแฟนมวยบอสชาตรีจัดให้ครับ มาในคอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่าน่าดูมากครับ ฝีมือประสบการณ์ให้ประกรณ์ครับ ส่วนเรื่องของร่างกายให้ซอลินอู ส่วนตัวผมว่าประกรณ์จะล้างแค้นได้สำเร็จครับ เม้นต่อมาบอกว่า อืม เล่นซอลินอูและกันครับ ว่าแต่ซอลินอูได้สัญญา ONE ใหญ่แล้วนี่ ถ้าเอาตามความคิดผมนะ ก็สูสีนะครับ มันอยู่ที่ว่าหมัดใครจะคมกว่า แต่ถ้าเอาความอึดและถึกทนผมมองว่าซอลินอูเหลื่อมนิดๆครับ เม้นต่อมาบอกว่าประกรณ์ฝีมือดีกว่าครับ แต่ผมมองว่าความหนักความแรงทีต่อทีประกรณ์ร่วงแน่นอนครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าเห็นคนที่บอกว่าประกรณ์จะหลับ เห็นบอกว่าจะหลับตั้งแต่เจอราฟฟี่ละ <laughs> ฮ่าฮ่าพอจับเสกสรรมาเจอซอลินอู บอกว่าเสกสรรสู้ได้ซะงั้น เอาตรงๆประกรณ์สภาพโดยรวมดีกว่าเสกสรรเยอะนะ <laughs> ฮ่าฮ่า เม้นต่อมาครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอกันจริง เรามองว่าเป็นของแถมให้ซอลินอู เพราะร่างกายประกรณ์ไม่เหมือนเดิม ตอนนี้อีกอย่างเขาแกร่งมาก ขนาดจะทำน้ำหนักลงมาต่อยรุ่นเล็กกว่า เพื่อคิดการใหญ่ นักมวยที่จะมาต่อยวัน อย่าหวังเพียงแค่ผีจับยัด เป็นคนไทยก็อยากเชียร์ที่พอลุ้นได้ เจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นนักมวยเราลงไปนอนเหยียดยาว ตามด้วยคำสัมภาษณ์ของชาวต่างชาติ และรับโบนัสเน็บแนมด้อยค่านักมวยของเรา เม้นต่อมาครับบอกว่าคนไทยด้วยกันต้องเชียร์ประกรณ์ครับ แต่ถ้าอยากได้ตังค์ต้องเล่นฝั่งพม่าครับ ผมอยากได้ราคาเรทมวยประกรณ์เป็นต่อจังครับ จะได้รองฝั่งเมียนมาครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าประกรณ์เหนือกว่าครับ เรื่องความหนัก หมัดคม ศอกคม ฝีมือจัดจ้าน เป็นรองแค่ร่างกาย ประกรณ์ชนะสบายครับ ตามคาดเด็กช่างชนะมันเดือดสุดๆ เม้นต่อมาครับบอกว่ายังไม่เข็ด เดี๋ยวได้ร่วงตามเดิม สู้ซอลินอูไม่ได้หรอกครับ ซอลินอูต้องเจอรถถังหรือซุปเปอร์เล็กแล้วตอนนี้ครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าซอลินอูมีแค่แรงส่วนฝีมือคนละเรื่องเลยครับถ้าฟิตถึงปกรณ์ไม่แพ้อย่างแน่นอนครับ เม้นต่อมาบอกว่าการ์ดอย่าตกระวังหมัดอย่างเดียวหมัดหนักจริงครับง้างหมัดนิดเดียวก็น็อกคู่ต่อสู้ได้ เม้นต่อมาครับบอกว่าช่วงที่แพ้คราวนั้นปกรณ์หาคู่ชกในไทยแทบไม่ได้แล้วครับถึงมีคู่ชกก็ต้องต่อน้ำหนัก สามถึงห้า ปอนด์เลยต้องออกต่อยรายการต่างประเทศซึ่งตอนนั้นการฟิตซ้อมการทำน้ำหนักก็ไม่ได้เข้มข้นเหมือนตอนสมัยได้รางวัลยอดมวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าจะบอกว่าตอนนั้นเก่งจนไม่มีตัวสู้ก็ไม่ผิดต่อยกันรอบนี้ก็อยู่ที่ร่างกายเป็นหลักแหละครับใครโดนแล้วทนได้มากกว่ากันครับสำหรับทั้งสองคน เม้นต่อมาครับบอกว่าผมว่ายังไม่ควรชกกับซอลินอูครับหลากหลายถึกทนหนักด้วยฝรั่งตัวใหญ่ๆร่วงมาแล้วครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าหายใจทันไหมเพิ่งกลับมานะอย่าประมาทดีกว่าพม่าตัวนี้ตื้อมันบี้มันโคตรอึดกลัวจะหนีไม่ทันก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับคู่มวยในฝันสำหรับซอลินอูกับทางด้านปกรณ์ พี เค ครับก็ถือว่าสำหรับคู่นี้นั้นน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าแฟนมวยให้ความสนใจมากเพราะว่าเคยมี story กันมาอย่างที่เราเกริ่นในตอนต้นซึ่งแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ถ้าเกิดว่าได้เจอกันจริงๆน่าจะมันน่าดูครับซึ่งก็ถือว่าหลังจากที่อ่านคอมเมนต์มานั้นทางด้านซอลินอูนั้นก็ถือว่ามีความน่ากลัวไม่น้อยเลยครับณจุดจุดนี้ในระดับโลกณตอนนี้สำหรับซอลินอูคนนี้ครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ